สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับผมวันนี้ครับก็ มาอยู่กับร้อยสิบไอลูกค้านะครับผมโอ้โห ต้องบอกว่านะครับ ลวนทั้งคันครับคันนี้โอ้โหลวนลวนอย่างมากครับ เช็คตั้งแต่ปั๊มติ๊กนะครับผมแล้วก็ หัวฉีดนะครับเปลี่ยนหมดเลยนะครับรถลวนมากเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็ปั๊มติ๊กนะครับนี่ดีเลย์ปั๊มติ๊กต่อมาแบบนี้นะครับผมนี่เสียบเข้ากัน แบบนี้นะครับแล้วก็เสียบขั้วบวกขั้วลบนะครับแต่ว่าที่ถังเป็นแบบนี้นะครับผมมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เพราะว่าเนี่ยมันปลั๊กเดิมของสายไฟเดิมนะครับลูกค้า <laughs> ลูกค้าเสียบมาผิดนะครับอ่าถึงว่าแรงดันปั๊มติ๊กมันไม่แรงไปคิดว่าดีเลย์เขาใช้ไม่ได้อีกนะครับ นี่ครับ อันนี้คือสายเดิมนะครับผมนี่ สายเดิมนะครับอ่าปั๊มติ๊กเดิมนะครับผมนี่สายเดิมโอ้ยเดี๋ยวแน่นแน่นแน่น นี่สายเดิม ปั๊มติ๊กเดิมนะครับผมอ่าเบิกเบิกใหม่ลูกค้าเบิกใหม่นะครับรถสะดุดรถลวนอ่าวิ่งแก้ไม่หายนะครับวันนี้มายกขึ้น test บน dyno ให้เลยนะครับ ก็รถมีปัญหาอะไรไม่จบยกมาได้นะครับถ้าว่างเดี๋ยวดูให้นะครับ ก็อย่างแรกเลยดีเลย์ต่อมาผิดนะครับผมเห็นไหมดีเลย์ต่อ อันเนี้ยความจริงเนี่ยตัวเนี้ยต้องมาเสียบเข้าตัวนี้แล้วตัวเนี้ยต้องมาเสียบเข้าตัวนี้มันจะเพิ่มแรงดันน้ำมัน เพิ่มแรงดันของปั๊มติ๊กอีกนะครับผมอ่าอันนี้ลูกค้าเสียบมามั่วแล้วนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมก็เป็นการเช็คเรื่องของ อ่า ปั๊มติ๊กนะครับผมอ่า ก็อาการมันเป็นยังไงอยากรู้ไหมเพื่อนๆครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันก่อน นะครับผมว่าอาการเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับสตาร์ทติดง่ายทีเดียวติดเลย นะครับผมสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้ทีเดียวติด อ่ะเดี๋ยวดูตอนเร่งแล้วกันมันเป็นแบบนี้ครับลูกค้าบอกแก้ไม่หายแก้มาเป็นเดือนแล้วนะครับ เร่งได้อยู่นะติดมือนะ นะครับ เห็นไหมเร่งได้แต่บางทีมันวอดวอดหายไป แล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตอนตัดนะครับเดี๋ยวดูตอนตัด ได้ยินเสียงตอนตัดไหมครับมันตัดบูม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 บอดบอดบอดนะครับเดี๋ยวลองดูเสียงตัดนะ นี่ครับเป็นไงได้ยินเสียงตัดกันยังครับ เหมือนมันไม่อยากเต็มใจจะตัดนะครับ อ่าผมก็ไล่หัวฉีดไล่อะไรให้หมดเลยนะครับ
ไล่นะครับหัวฉีด นะครับผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับไม่ใช่นะครับ กล่องนะครับกล่องก็เปลี่ยนแล้วนะครับผมก็อาการเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเลยนะครับว่าเปลี่ยนกล่องแล้วอาการเดียวกันไหมนะครับ เอากล่องมาใส่กี่ใบก็อาการเดียวกันนะครับผม เป็นไงครับ กล่องก็ไม่ใช่นะครับผมอ่า คนละรหัสนะครับผมแต่สตาร์ทติดได้นะครับกล่องก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้มันของบีมซุปเปอร์คัพนะครับผม ก็เปลี่ยนไล่ให้หมดแล้วอะนะ ลบโค้ดดูด็อกเตอร์ก็ปกติทุกอย่างนะครับรถไม่ติดโค้ดไม่อะไรเลยนะครับ อ่า นี่ครับรถไม่ติดโค้ดไม่อะไรเลยนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับโหมดเมิดปกตินะครับ ดูว่าติดโค้ดไหมนะครับผม อ้าวกดไม่ไปครับ นี่ครับ โค้ดก็ไม่มีติดนะครับผม ปกติทุกอย่างนะครับ no error code นะครับแสดงว่าไม่ติดโค้ดนะครับผม อ่าปกตินะครับแต่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้นะครับ เป็นไงครับเพี้ยนเพี้ยนนะครับผม อ่าอาการนี้นะครับ มีไม่เยอะเลยนะครับระบบไฟอย่างเดียวนะครับผมระบบไฟ นะครับอันนี้ผมเอาสายดีเลย์ปั๊มติ๊กออกแล้วนะครับผมอ่า แล้วก็เดี๋ยวมาดูหัวเทียนกันดีกว่านะครับ อ่าหัวเทียนนะครับ ไฮไลท์นะครับมันอยู่ที่ระบบไฟอย่างเดียวเลยนะครับอาการนี้ใครแก้ไม่หายนะครับผมให้ดูระบบหัวนกกระจอกกับหัวเทียนก่อนเลย นะครับแกะดูเลยว่ามันปกติไหมนะครับ เขย่าดูนะครับว่ามันมีอะไรแตกหักอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับผมทำไมไฟมันถึงมาขาดขาดหายหายนะครับ อ่าปกติครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เช็คสายคอยด้วยนะครับหลายคนลื้อนะครับสายคอยแต่งมาบ้าง คอยเดิมบ้างเสียบสายผิดกันบ้างสลับกันบ้างนะครับดูสายคอยก่อนนะครับ ว่าใส่ถูกไหมนะครับ หลวมไหมนะครับผมเช็คก่อนเลย อ่าทีนี้ก็ ดู ที พี คันเร่งกัน นะครับผม ว่าแมปเสียหรือเปล่านะครับผมแต่อาการนี้ไม่ใช่แมปแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ที พี เร่งก่อน อ่าคันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบหกนะครับอ่าการจ่ายน้ำมันมันก็ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าพวก Super Cub จะน้อยกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ ที พี คันเร่งก็ไม่เสียนะครับทีนี้ก็ เหลือตัวเดียวแล้วครับ พระเอกของเรานะครับผม อ่า ตัวนี้เรียกว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะครับ โอ้มีรองแหวนมาด้วยนะครับผม มีรองแหวนมาด้วยนะครับก็ดูน้ำมันก่อนนะครับ นี่ครับ ข้างดำนะครับผมนี่กลางขาวข้างดำนะครับ อันนี้นะครับ
อ่ะกลางขาวข้างดำนะครับ อันนี้นะครับอยากจะบอกว่า นะครับ หัวเทียนจุดในเบ้าแน่นอนนะครับผมไม่ใช่เบ้าฝาสูบนะเบ้าหัวเทียน <laughs> นะครับผมนี่ไฮไลท์เลย หัวเทียนเวฟร้อยด้วยนะครับผมโอ้โหเป็นไงร้อยสิบไอนะครับผมเขาใช้หัวเทียนเกลียวยาวนะครับอ่าแต่ลูกค้านะครับหัวเทียนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจริงนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับรถก็ยังสะดุดไม่หายนะครับยกมาไล่นะครับเป็นไง นี่ ผมจัดให้เลยนะครับเจอแล้วนะครับไล่อยู่ประมาณสิบกว่านาทีนะครับผมเป็นไงครับ ใส่หัวเทียนผิดเบอร์นะครับนี่ ล่อเกลียวสั้นมาเลยลูกค้าเอ๋ยนะครับ ไปไล่หาปั๊มติ๊กเปลี่ยนเปลี่ยนเสียไปต้องเยอะนะครับหัวฉีดปั๊มติ๊กนะครับลูกค้าเบิกเปลี่ยนไปต้องเยอะนะครับจนมันไม่จบจริงๆผลสุดท้ายนะครับหัวเทียนหัวเดียวไม่เกินร้อยบาท นะครับผมเนี่ยถ้าการนี้จำไว้เลย นะมันจุดในเบ้าแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจุดในเบ้าหัวเทียนหัวเทียนมันไม่โผล่ออกนอกเบ้าหัวเทียนนะครับมันไม่เข้าเบ้าฝาสูบนะครับพอมันจุดข้างในนะครับกลางมันก็เลยขาวเพราะความร้อนมันอยู่แค่ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ อ่าด้านข้างน้ำมันมันก็จะเข้าไปเปียกไปแฉะนะครับทำให้ดำข้างกลางขาวอ่าสูตรใหม่หรือเปล่าดำข้างกลางขาวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเปลี่ยนหัวเทียนถูกเบอร์ของมันอ่าแบบนี้นะครับแบบนี้ก็ยังยาวกว่านะ นี่ อ่ายาวกว่าแต่ยังไม่ถูกเบอร์ของมัน อันนี้เป็นของ Honda Sonic นะครับยังไม่ถูกเบอร์ นะครับ อันนี้นะครับ Honda Sonic ยังไม่ถูกเบอร์นะครับ แต่ว่าใส่กับลูกหัวนูนได้นะครับ ถ้าเราใช้ของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดิม หนึ่งร้อยสิบ ไอ เดิมจะยาวกว่านี้ นะครับ ซึ่งเขี้ยวนะครับ มันจะชนกับหัวนูนนะครับ เอามาใส่กับรถซิ่งไม่ได้ ถ้าใส่ได้ก็ต้องเฉาะหัวลูกลงไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหัวเทียนดูนะครับ ให้มันจุดในเบ้าฝาสูบ ให้มันเลยเบ้าหัวเทียนออกมา จุดในเบ้าฝาสูบ ให้จุดให้เต็มเลยนะครับ แล้วตรงนี้มันจะนวลขาวทั่วเลย แล้วรถจะหายสะดุดไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้นะครับแค่เรื่องของการ จุดระเบิดนะครับฮะสำคัญมาก ยังไม่ต้องถึงขั้นจูนกล่องเปลี่ยนคอยนะ เรื่องของการจุดระเบิดนี่แหละสำคัญนะครับ อืม ใส่ไปนะครับผม ให้สุดนะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวดู หัวเทียนยาวเพิ่มมาอีกนิดนึง จะเป็นยังไง เสียงจะดีไหม จะหายไหม เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นความรู้นะ ใครดูจบได้ความรู้ ใครดูไม่จบนี่ไม่รู้แน่เป็นที่อะไรครับ
สตาร์ทเครื่องแล้วครับผม นี่ครับ เป็นไงครับหายเลยนะครับผม